สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับห้า หนึ่งกับสี่ สองกับห้า เราก็เลยจับหนึ่งกับห้าให้นะคะ ปกติสองกับห้า หนึ่งกับสี่นะ เพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่สอง แล้วก็สองห้าหนึ่งเนาะ จับคู่ก็สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองสี่ สี่สอง สี่ห้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า อย่าลืมเบิ้ลเด้อ สองเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสี่เก้า สี่หกเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็สี่หก หกสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด นะคะ อย่าลืมจับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้ซื้อด้วยกันเด้อ เมื่อคืนในลาว วี ไอ พี ของเราไปแจกลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจเด้อ สามตัวเนี้ย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ วันนี้ห้าแนวทางเนาะ ก็จับสี่ตัวกับสี่ตัวทั้งห้าแนวทางเนี่ยมาตั้ง แล้วก็จับคู่ซื้อ เลขเนี่ยมันออกสลับกันเด้อ จะบอกให้เราทำตรงสูตรอยู่ แต่เวลาเขาออกเขาออกสลับกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีนะ อย่าลืมสามัคคีกับสามัคคีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ